ขบวนสองห้าเก้านะครับ วันนี้ครับวันพฤหัสนะครับ ลุงบิ๊กนะครับทำขบวนสองห้าเก้านะครับ ขาลงครับเดี๋ยวมีรถพิเศษนะครับเป็นรถที่จอดอยู่สถานีกลางครับเดี๋ยวออกต่อนะครับประมาณหกโมงเย็นนะครับ รถโครงสร้างนะครับ ตรวจรางรถไฟนะครับเดี๋ยวออกต่อ มาครับ จี เค นะครับ วันนี้ครับลุงบิ๊กขับด้วยนะครับ G จี เค
เอ้ย
บีวีอย่างนี้รู้เลยครับว่าใครขับ
สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ
สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ ไปแล้ว พาอุทธรณ์แล้วเดี๋ยวตามด้วยรถพิเศษครับ ออกสถานีการต่อครับ หกโมงเย็นนะครับ
สอบโครงสร้าง
ทดสอบโครงสร้างนะครับไปแล้วครับ นี่ครับ
ขบวนหนึ่งสี่สี่โอ้ยติด
มาครับ ขบวนหนึ่งสี่ศูนย์สี่ครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบสองนาทีนะครับ
เออยังไม่ออกเลย
มาครับรถแจ้งออกนะครับมาดูกันครับ ทดสอบราง ทดสอบโครงสร้างครับ ออกจากสถานีกลางเลยครับ เราดูรถครับ
เอาไว้จอนเด็ด แล้ว
มาครับ นานๆทีจะมาครับไม่ได้มา
สี่ศูนย์สี่
หลายๆวันครับมาครับ ขบวนหนึ่งสี่ศูนย์สี่ครับออกกาญจนบุรีแล้วนะครับขาเริ่มลงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ รถเก๋งจะวิ่งไป ไม่รู้เรื่องเลยโอ้ย ตอนกลางคืนก็จะกั้นลำบากนิดนึงครับรถเขาชอบวิ่งไป อันตรายนิดนึง มาครับขาลงครับมาครับผ่านอัตโนมัติหัวนาแล้วครับ วิ่งมาอย่างสวยครับอันต้อม สี่หนึ่งสองสามครับ นี่ครับจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ
เอ้ยลุงรถตำรวจ
มาแล้วครับ
กลัวตายคน
อันสตอมนะครับ
เออ หน้าจำเลย
แล้วดำมาแต่ไกลนะไฟแดงมาเลย ไปครับ สตอมครับ
สี่หนึ่งสองสาม
สี่หนึ่งสองสามครับนี่ครับสวยมาเลย ตู้สุดท้ายตู้แดงไปเลยครับไปแล้วครับผ่านถนนอู่ทองครับไปแล้ว รอบสุดท้ายครับของวันอาพฤหัสนะครับไปแล้ว
การพยาบาล
รับขบวนหนึ่งสี่ศูนย์สี่นะครับ
อะไรวะ สี่ครับออกกาญจนบุรีนะครับมาเริ่มลงอีกครั้ง
โอ้โหกระบะเมื่อกี้ ชนอยู่แล้ว
เป็นการต่างๆนะครับ วิ่งไป
เป็น
หัวลาย
ทดสอบโครงสร้างครับคันนี้
มาครับมาลงครับมาครับไฟอัตโนมัติหัวลาย
ขบวน
อุ้ยไม่อยากชั่วเลยครับอัลบั้ม
นี่ก็การเรียบร้อยนะครับ
สี่หนึ่งสองสาม
มานะครับอัลสตอม สี่หนึ่งสองสามครับ
สี่หนึ่งสองสามครับนี่ครับไปเลย
ไปเรียบร้อยครับตู้ท้ายตู้แดงไปเลย ไปเรียบร้อย
ท้ายแดงไปเลยนะไปครับ